สวัสดีค่ะ TokyoBoy ตัวแทนของคนปลูกผักไม่เก่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องใบบัวบกนะคะ วันนี้เราจะมาทำการบำรุงน้องเพื่อให้น้องดู ตอนนี้คือน้องเหลืองนะคะ เหลืองส่วนหนึ่งเพราะว่าไฟ แอล อี ดี นะคะของเรา แล้วก็ของจริงก็เหลืองด้วย นี่นะคะ เหลืองเต็มที่เลย ใบเขียวมีบ้างนิดหน่อยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการบำรุงน้องด้วย อ่ะ ขอหาปุ๋ยก่อน อันแรกเป็นปุ๋ยขี้วัวแท้นะคะ สั่งมาจาก Shopee หมักมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันต่อมาจะเป็น เอ่อ ปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน มูลไส้เดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะผสมกันแล้วก็ให้น้อง แล้วก็เราก็สลับนะคะ ถ้าพ่นน้ำเราจะให้น้ำหมักปลาเข้มข้นแบบนี้ผสมไป เอ่อ พ่นน้องไปสักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณนั้น อ่า พ่นใบค่ะ ให้ทางดินด้วยแล้วก็ให้ทางใบด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทำการให้ปุ๋ยน้องใบบัวบกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าเนาะ ดิฉันทำสวนตอนดึกค่ะ เพราะว่าระหว่างวันมันร้อน ดิฉันก็ทำตอนดึกๆแบบนี้แหละค่ะ อ่ะ ให้ดูน้องใบบัวบกนะคะ มีไฟ แอล อี ดี นิดหน่อย เดี๋ยวก็มาดูผลกันว่าน้องจะหายเขียวหรือเปล่านะคะหลังให้ปุ๋ยสามวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีดไปนะคะ ด้วยสิ่งนี้ จริงๆเราผสมมาแล้วนะคะ เราผสมมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือให้น้ำมัน เออ ไม่ใช่น้ำมันสิ น้ำหมัก น้ำหมักปลานะคะ อ่า ผสมมาเรียบร้อย ใส่ไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเขาบอกว่ามันเข้มข้นอยู่แล้ว แล้วเราก็รดที่ใบลงไปค่ะ ฉีดไปนะคะ เรื่อยๆ ให้มันให้เขาครบโดนทุกใบครอบคลุม น้องใบบัวบกทั้งหมด แต่กลิ่นเนี่ย อื้อหือ สุดๆเลย แล้วเราก็เผื่อแผ่ต้นอื่นๆด้วยนะคะ ต้นไม้ ต้นเคลอะไรเอ่ย แล้วก็เผื่อแผ่เข้าไปให้หมด อ่า นี่เคลใบหยิกนะคะ โอ้ย เมื่อยมือ <laughs> เมื่อยมือมากตอนนี้ อันนี้จะเป็นการให้ปุ๋ยสัปดาห์ที่สามนะคะ จริงๆสัปดาห์ที่สองก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ก็ให้ปุ๋ยแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็มาถ่ายครั้งที่สาม เหมือนเดิมค่ะ พอราดปุ๋ยลงไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไม้เคาะๆๆๆให้ปุ๋ยร่วงลงไปที่พื้นดิน เราก็จะทำการพรวนดินเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้เห็นไหมคะ เราก็จะมาพรวนให้ปุ๋ยลงไปในดินให้มันเรียบร้อย ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำนะคะ รดน้ำทำตามวิธีการเดิมเหมือนที่เราทำครั้งแรกอะค่ะ แต่อันนี้เป็นการให้ปุ๋ยครั้งที่สามแล้วนะคะ ครั้งที่สองก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะ เรียบร้อย และนี่ก็คือน้องใบบัวบกหลังจากเราบำรุงน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยปุ๋ยขี้วัว มูลไส้เดือน แล้วก็น้ำหมักปลาเป็นเวลาสามสัปดาห์นะคะ สุดท้ายแล้วเราพบว่าน้องเหลืองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รู้สึกจะมีใบแก่ร่วงโรยไปเยอะพอสมควรนะคะ ก็คือไม่สำเร็จค่ะทุกคน ในขณะที่ผักอื่นๆนะ เห็นไหมคะ ดินเดียวกันนะคะ เขาก็เติบโตสวยงามดีอ่ะ ดูสิ เออ จากคลิปก่อนมาถึงคลิปนี้คือแบบ เห็นไหมผักโตงามมากเลย แต่น้องใบบัวบกของเราก็เหลืองเหมือนเดิม เราควรจะทำไงดีต่อคะทุกคน ควรจะทิ้งไปเลยไหมคะ แล้วเอาอย่างอื่นมาปลูก หรือยังไงดีคะทุกคน ช่วยดิฉันคิดหน่อย สรุปแล้วดิฉันก็คือปลูกไม่เก่งตามที่ว่านั่นแหละค่ะ ตัวแทนคนปลูกผักไม่เก่งนะคะ ช่วยเม้นหน่อยค่ะว่าเราจะเลี้ยงน้องต่อไปหรือว่าพอแค่นี้